เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ คันนี้เป็น Toyota Soluna นะครับ ปี สองพันหนึ่ง ครับ คันนี้เป็นโฉมท้ายหยดน้ำนะครับ ตัวท็อปด้วยครับ มี Airbag ABS มีครบๆนะครับ ยางดอก สิบห้า เลยนะครับ ไม่ใช่ยางดอก สิบห้า ครับ ขออภัยครับ ยางแม็กขอบ สิบห้า นะครับ ยางปี ยี่สิบ ครับ คันนี้จัดทรงมาสวยๆนะครับ มีชุดแต่งรอบคันครับ ชุดสเกิร์ตรอบคัน มีสปอยเลอร์ด้วยครับ เป็นเครื่อง ห้า เอ นะครับ หนึ่งจุดห้า หัวฉีด รถเดิมๆนะครับ เติม เก้าหนึ่งเก้าห้า น้ำมันล้วนครับ เกียร์ออโต้เข้าไม่มีกระตุกนะครับ เครื่องดีมากๆครับ แน่นมากๆ ภาษีกุมภาหกห้าครับ ความร้อนปกตินะครับ วิ่งทางไกลได้สบายๆเลยครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับ แอร์เย็นนะครับ เพลงมีฟังครับ ตึบๆกันเลยครับ มีชุดเครื่องเสียงนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าครับ คู่หน้าเบาะแต่งนะครับ สิ่งที่ต้องเก็บนะครับก็คือสีนะครับ ผมก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาบน้ำปั่นเงาหน่อยก็สวยนะครับ โดยรวมแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีครบๆครับ พิกัดดูรถอยู่ที่เอกชัยนะครับ เอกชัยหนึ่งร้อยห้าครับ นี่นะครับ รีวิวดูกันรอบๆครับ แม็กสวยยางดอกดีครับคันนี้ ชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ รุ่นนี้ไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับ ขี่ง่ายใช้ดีครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคย ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ